สวัสดีครับ <coughs> ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเชิญมาให้มาร่วมงานแล้วก็กล่าว บางอย่างในงานครั้งนี้ครับ คือ สังเกตว่าในช่วงนี้เนี่ยทุกท่านคงจะ กังวลเกี่ยวกับเรื่องของโควิดเราอยู่กันมาปีกว่าแล้วเราไม่รู้ว่าจบเมื่อไหร่ แล้วมันเป็นวิกฤตของประเทศเราจริงๆนะครับ แต่ผมดีใจนะครับในวิกฤตเนี่ยถ้าเรามองในวิกฤตเนี่ยทุกวิกฤตเนี่ยย่อมมีโอกาส โอกาสที่ผมเห็นในวันนี้คือโอกาสที่ บริษัทชั้นนำของไทยนะผมเน้นว่าของไทยนะครับ สองบริษัทได้มาร่วมมือกัน มาพัฒนา นวัตกรรมเพื่อมาใช้ช่วยเหลือประเทศไทย นะ เพราะจริงๆแล้วในส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมอยู่ในวงการเรื่องของยาเครื่องแพทย์เนี่ยมา 40 ปี ผมทำงานกับบริษัทต่างชาติมาตั้งแต่ยุคสมัยจบใหม่ๆ แล้วก็การที่ทำงานบริษัทต่างชาติเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเราได้รับการ ปลูกฝังเรื่องของได้รับการถ่ายทอดเรื่องของว่าเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็ เห็นเรื่องของการลงทุนวิจัยพัฒนาของประเทศ บริษัทข้ามชาติต่างๆลักษณะนี้ เป็น 10% เขาบรับกันนะฮะว่าบริษัทนี้ลงกี่เปอร์เซ็นต์ของ turnover ในการไปลงสู่งานวิจัยพัฒนา ระดับเช่นขาย 30,000 40,000 ล้าน 10% ก็ 4,000 ล้าน ดอลลาร์นะฮะ ถ้าเรามองถึงประเทศไทยในอดีตเนี่ยเราไม่มีตรงนี้เลยน้อยมาก นะผมก็ดีใจที่ช่วงหลังเนี่ยเรามีการเน้นเรื่องของวิจัยพัฒนามากขึ้นนะครับ แล้วผมว่าตอนช่วงนั้นเรามองว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็แทนที่เราเป็นประเทศไทยเราเป็นผู้ซื้อเทคโนโลยี เราไม่ได้ซื้ออย่างเดียวเราไม่เคยสร้างเลย แล้วเราซื้อยกอย่างเช่นเรา ขายข้าว1 ตันเนี่ย ราคาเท่าไหร่ครับ 10,000 ซื้อ iPhone ไม่ถึง1/4ตัวเลย นะ เราขนเรือไปเป็นตันๆเนี่ยแล้ว iPhone มากลับมาเนี่ยตัวนึงเนี่ยเท่าไหร่ลักษณะนี้เป็นต้นนั้นสิ่งที่เราน่าจะทำเรื่องเทคโนโลยีเกิดขึ้นวันนี้ก็ดีใจนะครับที่มีความร่วมมือและยิ่งอย่างหนึ่งครับผมมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือผมเชื่อว่าแต่ละบริษัทเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยแต่องค์กรเนี่ยมีความสามารถในเชิงลึกหลายเรื่อง แต่ว่าไม่ได้มีความสามารถทุกเรื่อง ถ้าเราเริ่มต้นทำทุกอย่างอยากจะทำทุกอย่างได้เริ่มต้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยผมว่าหมดยุคแล้วครับ มันไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวเองต้องมีความร่วมมือครับ นะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะในฐานะของที่ในกลุ่มของผู้ผลิตเครื่องแพทย์และสุขภาพสภาอุตสาหกรรมประเทศไทยเนี่ย บริษัท SAIJO DENKI ประเทศไทยอินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะก็เป็นสมาชิกหนึ่งซึ่งมีการขยายจากงาน เรื่องของระบบปรับอากาศมาสู่ทางด้านการแพทย์เพราะได้เล็งเห็นถึง โอกาสและก็ความจำเป็นที่ประเทศไทยต้องมีเรื่องนี้ แล้วประเทศไทยเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของ medical hub นะเราดีใจเรื่องเป็น medical hub เป็น ต่างชาติมาใช้บริการเยอะความสามารถทางด้านของ service ทางด้านการแพทย์เราเนี่ย เป็นชั้นนำระดับโลก แต่เมื่อมาประเทศไทยเราเนี่ยเราต้องใช้สินค้าที่นำเข้าทั้งหมด ส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยสิ่งที่เราหายไปเนี่ยเราคือสิ่งที่มาถ้าเราสามารถสร้างสินค้าเครื่องแพทย์ขึ้นมาเนี่ยอุปกรณ์เครื่องแพทย์เนี่ย เราสามารถทำให้ medical hub เนี่ย มีความสมบูรณ์ นะเราได้มี value added เกิดขึ้นมีเงินตราอยู่ในประเทศไทยมากขึ้น ตรงจุดนี้ในสิ่งที่จะแนวโน้มที่เกิดขึ้นในอนาคตที่เราอยากทำกัน ในสภาอุตสาหกรรมเนี่ย ที่ ในกลุ่มเครื่องแพทย์เนี่ยของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นกลุ่มที่เราตั้งขึ้นมาใหม่เมื่อประมาณสัก5 ปีแล้ว ในสภาอุตสาหกรรมเอง ทาง SCG ก็เป็นสมาชิกสภาอยู่ทาง SAIJO DENKI เป็นสมาชิกสภาอยู่นะครับวันนี้เป็นความร่วมมือในอุตสาหกรรมนี้เรามีอุตสาหกรรมทั้งหมดเนี่ย ในสภาอุตสาหกรรมเนี่ยทั้งหมด 45 กลุ่มอุตสาหกรรม กลุ่มเครื่องแพทย์และสุขภาพเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ 44 เพิ่งเกิดขึ้นมา 5 ปีแล้วเป็นอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างจะเป็นน้องใหม่นะครับแต่เป็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่มีความจำเป็นในอนาคตค่อนข้างมากนะสังเกตในช่วงโควิดเกิดขึ้นเนี่ย ใน1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยยุคแรกๆเนี่ยสังเกตมาว่าแม้แต่พื้นฐานบางอย่างเนี่ย ชุด PPE เองชุดเรื่องของหน้ากากอนามัยเองในช่วงนั้นก็ขาดแคลนเพราะตรงจุดนี้เนี่ยมันก็ไม่มีใครทำเพราะเรา enjoy กับการนำเข้ามาขายซึ่งง่ายกว่าเยอะ ประเทศไทยเราเองมีผู้นำเข้าเครื่องแพทย์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ 5,000 กว่าราย มีผู้ผลิตเครื่องแพทย์ในประเทศไทยเนี่ยประมาณ700 กว่าราย นะ เราเริ่มต้นจากการ รวมตัวของกลุ่มผู้ผลิตเครื่องแพทย์ซึ่งส่วนใหญ่ SME นะเมื่อประมาณ 5 ปีแล้วจาก 20 บริษัทขณะนี้เรารวมกันมีการเติบโตขึ้นมาเป็น 78 บริษัทณวันนี้นะครับซึ่งเป็นแนวโน้มที่ดีในอนาคตที่จะเกิดขยายเกิดขึ้นแล้วก็ลักษณะของอุตสาหกรรมในนี้เนี่ยก็ยังมีอุตสาหกรรมที่แตกต่างกันเครื่องแพทย์เนี่ย จะมีความหลากหลายทางเทคโนโลยีค่อนข้างมาก มีอาจจะไม่มีทั้งอุตสาหกรรม เรื่องของ ถ้าพูด PPE ก็เป็นเรื่องของเครื่องนุ่งห่มมาก่อนนะขยายตัวมาพันมาเรื่องทางด้านเครื่องแพทย์ นะลักษณะนี้ ทางด้านของโลหะทางด้านของโลหะก็มีเรื่องของวัสดุฝังในเรื่องดามกระดูกลักษณะนี้นะเรื่องของไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ตอนนี้มีเรื่องของ เครื่อง ที่ต้องใช้ไฟฟ้าเครื่องที่ต้องหุ่นยนต์ผ่าตัดลักษณะนี้มีเทคโนโลยีแตกต่างกันหรือแม้แต่วัสดุต่างๆทั้งหลาย เรื่องของการรักษาแผลก็เป็นเรื่องของวัสดุ แตกต่างกัน สังเกตว่าองค์ความรู้และอุตสาหกรรมพื้นฐานของเครื่องแพทย์เนี่ย จำเป็นต้องใช้อุตสาหกรรมทุกๆอุตสาหกรรมร่วมมือกัน อย่างวันนี้เราเห็นว่าเรามีอุตสาหกรรมด้านของ การเรื่องของการก่อสร้าง ซึ่งเราเห็นเรื่องของตึกตามรามบ้านช่องเนี่ยเทคโนโลยีตรงนี้ เราคิดว่าไงมาสู่การแพทย์ได้นะซึ่งสิ่งที่จำเป็นแล้วก็องค์ความรู้นั้นสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับประเทศไทยได้ และแม้แต่เครื่องปรับอากาศนะ เราสามารถมาสู่เรื่องของการฟอกอากาศมาสู่การปรับอากาศในโรงพยาบาล ซึ่งมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องมีความองค์ความรู้ด้านการแพทย์เข้ามาเสริมไปด้วย รวมเรื่องของว่าการเข้าสู่ตลาดยังไงตลาดสันในการเข้าไปใช้ในตลาดยังไงบ้าง ซึ่งมันแตกต่างกันเชิง ในช่วงที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาปีกว่าๆนี้ อย่างน้อยสุดในวันนี้เนี่ยมันมีการเกิดขึ้นของอุตสาหกรรมต่างในนี้ค่อนข้างมากนะ ยอดส่งออกของประเทศไทยเราในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเครื่องแพทย์เนี่ยส่งออกเยอะนะเปิด ขึ้นมาปีแล้วเนี่ยประมาณ 30-40% แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นของใช้สิ้นเปลือง อย่างเช่นของถุงมือทางการแพทย์ เป็นตัวที่ประเทศไทยเรามีทั้ง วัตถุดิบอยู่ในประเทศ ทำให้เราสามารถเติบโตได้ผลิตได้ ซึ่งมีการเติบโตมากๆ ชุด PPE เองชุดก็มาทำเมื่อก่อนนี้เราก็ไม่มีชุด PPE เพราะต้องไปทำมาตรฐานต่างๆมากๆคือปัญหาของทางด้านเครื่องแพทย์อีกอันคือเรื่องของมาตรฐานนะแต่วันนี้เนี่ยเรามีความพร้อม หน้ากากอนามัยเรามีโรงงานเกิดขึ้นจากวันแรกๆมีไม่ถึง10โรงงานตอนนี้เรามีหลายสิบโรงงาน นะเกิดขึ้นชุด PPE เรามีอุตสาหกรรมทางด้านเครื่องนุ่งห่มซึ่งอาจจะเป็นย้ายฐานไปประเทศที่ค่าแรงต่ำเรียบร้อยแล้ว แต่เราก็สามารถจะทำชุด PPE มาตรฐานระดับโลกได้ขึ้นมา ซึ่งสามารถมาใช้ในวันนี้เนี่ยซึ่งมีการระบาดมากๆเนี่ย เรามี PPE ของเราใช้เองแล้วไม่ต้องนำเข้าจากจีนหรือต่างๆลักษณะนั้น เช่นเดียวกับหน้ากากอนามัยรวมทั้ง เราเห็นถึงเรื่องของโมเดลล่าในวันนี้นะเครื่องในห้อง ICU ลักษณะนี้ ยังมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จำเป็นต้องสร้างอีกเยอะในประเทศไทยเรา ผมมองว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะไม่ต้องมาร่วมมือกันครับในอุตสาหกรรมเรานะ ในอุตสาหกรรมเนี่ยมีอุตสาหกรรมทั้งหมด4-5อุตสาหกรรมซึ่งเชื่อมโยงได้หมดนะฮะ ทางการแพทย์ทางด้านก่อสร้างทางด้านของเครื่องปรับอากาศทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทางด้านดิจิทัล เรามีการเชื่อมโยงทั้งหมดด้วยกันนะฮะตรงจุดนี้สามารถทำให้เราสามารถที่จะสร้างความร่วมมือแล้วสร้างนวัตกรรมต่างๆใหม่เกิดขึ้นตรงจุดนี้นะครับ ก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยผมดีใจที่เห็นนิมิตหมายที่ดี แล้วอันนี้เป็นอุตสาหกรรมที่จะสามารถส่งออกไป ใน ต่างประเทศด้วย เพื่อจะสามารถเอาเงินตราเข้าประเทศในระยะยาวนะแล้วณวันนี้เราเห็นแค่จุดเริ่มต้น ผมมองว่าจากต้นวันนี้เนี่ยเราสามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นที่มีมูลค่าเพิ่ม ที่อนาคตเราพึ่งพาตัวเองได้ทุกเรื่อง ไม่ใช่นำเข้าเป็นผู้ประเทศไทยไม่เป็นแค่ผู้นำเข้าเทคโนโลยี แต่จะเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีด้วยครับขอบคุณมากครับ